สัมพุทธเจ้า พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก เจริญสุขเจริญพรท่านญาติโยม ชาวบ้านเหล่าหัวปูสนามชัย
เอาเลยนิมนต์เลย
เอาม่นชั้นเขาโดนเริ่มพิจารณาว่างหัน
บ่พี่ก็ว่าอย่างเราบ่เอา
ว่าเป็นหยังดอกเพิ่นถวายแล้ว
แต่ว่าบอกกัน แต่ว่าถวายแล้ว
วันนี้เราก็ได้มาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลอุทิศบุญให้คุณแม่กองไชยเสนาในวันนี้เมื่อวานเราก็ทำฌาปนกิจศพ ได้ เก็บสรีระ ร่างกายที่ให้เผาไหม้แล้วเราก็เก็บกระดูกหรือว่าอัฐิเมื่อเช้านี้ วันนี้เราก็ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้คุณแม่กองไชยเสนาผู้วายชน ญาติของเราก็ได้มาร่วมกันหลายคน อันครั้งแรก ตอนครั้งแรกที่เราได้มาทำบุญอุทิศนั้น ที่เราได้มาทำบุญอุทิศในวันนี้เริ่มเกิด เริ่มต้นตั้งแต่ ครั้งก่อนสมัยพุทธกาลแต่ก่อนนี่พระเจ้าว่าได้ทำบุญอุทิศไม่ออก อาตมาสิเว้าเรื่องย้อนหลังขึ้นไป แต่ที่เฮาเฮ็ดกันมาคือมื้อนี้ก็เพื่อเป็นเพื่อประเพณีเป็นประเพณีกันมาสืบทอดกันมาตลอด เดี๋ยวว่าเฮาเฮ็ดเพื่อประพฤติปฏิบัติกันมาตลอดเป็นประเพณีกันไปแล้ว ที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศล บางที่บางแห่งก็มีการบวช มีการบวชบวชอุทิศนะบวชเอาบุญ มีการบวชอุบุญเอาบุญเพื่ออุทิศให้คุณ ผู้ที่ตายไปแล้วดวงจิตวิญญาณแต่อาตมาได้ศึกษาเล่าเรียนมาค้นคว้าไม่ออก ค้นคว้าศึกษาเล่าเรียน การที่เราทำบุญอุทิศหรือว่าบวช มีการบวชแต่ก่อนเขามีการบวชเนาะก่อนสิเฮ็ดบุญหาผู้ใดก็ต้องรอให้ลูกให้หลานใหญ่อายุพ่อบวชซะก่อนจังสิเฮ็ดบุญหาเนาะแต่ก่อนแต่สมัยนั้นได้3 ปี 4 ปีจังได้เฮ็ดบุญหาจนกว่าลูกหลานสิใหญ่มาแต่แล้วบุญที่เราทำนั้นการทำการที่เราบวชนั้น แต่ว่างานนี้บ่มีบวช บ่มีบวชเพราะว่าบ่เกี่ยวกันไม่ออก อาตมาซ่อมมึงแล้วศึกษาดูแล้วบ่เกี่ยวกัน อย่างที่ถ้าเราการที่บุญบวชนั้นลูกหลานบวชขึ้นมาพ่อลูกหลานไปบวชแล้ว บุญกุศลนั้นก็จะไปเกิดไปถึงแม่เองไปถึงผู้มีบุญผู้มีคุณ ผู้มีคุณหมายถึงว่าเราบวชให้บุญกุศลบุญนั่นก็สิไปถึงพ่อกับแม่ผู้ให้กำเนิดถึงเพิ่นบ่ได้เลี้ยงบุญนั่นก็สิไปหาเพิ่นคือเก่าในเมื่อเราบวชแล้วเข้ามาปฏิบัติ ให้จัก3 เดือนไม่ออกให้ผู้จักนะจักโม่จักหยังจัก บวชให้ศีลให้พรให้ญาติโยมผู้แทนคุณเขาคุณนามแล้วบุญกุศลนั้นก็จะไปถึงพ่อกับแม่ผู้ที่เขาเลี้ยงเรามา ผู้ที่ท่านเลี้ยงเรามานั่นละบุญนั่นละจังสิไปเฮาบ่ต้องมาบวชนี่พ่อเฮ็ดบุญปุ๊บเฮ็ดบวชเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็สิบวชใส่มื้อนี้บุญนั้นก็ไม่รู้ว่าจะถึงท่านหรือไม่แต่เฮาที่เฮาเฮ็ดเฮาก็อยากให้บุญผู้ หากได้อยากได้บุญไปให้ พ่อกับแม่หรือว่าหาแม่กองจังซี่ เฮาเฮ็ดบุญจังเฮาเฮ็ดมื้อนี้เฮาก็อยากให้ไปฮอด คุณแม่กองแต่ที่เราทำมาแต่ก่อนๆนั่นก็ยังมีเหมือนกับมีเรื่อง มีอยู่เรื่องหนึ่งจังเน้นสามเณรสุบิน เณรสุบินหนีพ่อกับแม่ไปบวช หนีพ่อกับแม่ไปบวชโดยที่บ่บอกพ่อบอกแม่บุญกุศลนั่นก็ยังไปฮอดพ่อฮอดแม่เมื่อพ่อกับแม่ตายไปแล้วพ่อกับแม่ลงนรก เทวดาโอเวอร์แมนยมบาลโยนพ่อกับแม่ลงนรกก็มีตะข่ายทองคำมาหับไว้อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการที่ จะลูกหนีไปบวช บุญกุศลนั่นจังมาฮอดพ่อกับแม่ เฮาบ่ได้มาเฮ็ดบุญใส่จังซี่ดอกเนื้อออกมาตั้งกองบวชกองบุญอันนั้น ที่เพิ่นบวชแต่ก่อนนั่นเพิ่นบ่ได้จัดกองบุญกองทานนี่พ่อเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เกิดความศรัทธาแล้วก็ตั้งใจบวชปฏิบัติธรรม บางคนก็บรรลุธรรมตั้งแต่ก่อนบวชไม่ออก คนสมัยนั้นสอนง่ายสอนง่ายฟังธรรมเข้าใจง่ายเป็นคนซื่อ การศึกษาบ่หลายคือซุมื้อนี้เป็นคนซื่อก็มีการพ่อเข้าใจธรรมง่ายสอนง่าย สอนง่ายเข้าใจธรรมง่ายเมื่อเข้าใจธรรมะหรือว่าบรรลุธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วจังไปบวชจังสำเร็จเป็นอรหันต์ อันนั้นเป็นเครื่องของสมัยก่อนนั่นแล้วก็ที่เราทำบุญอุทิศนี้ หรือที่เราทำบุญอุทิศนี้บุญกุศลนั้นจะไปถึงผู้ตายหรือผู้วายชนหรือไม่ บุญนั่นสิไปฮอดผู้ตายหรือว่าเฮาก็บ่ได้แต่ที่เราทำนี้เราก็หวังว่าบุญกุศลนั้น จะไปถึงผู้ตายตามที่อาตมาศึกษาเล่าเรียนหรือว่าค้นคว้ามา ค้นคว้ามาไม่ออก บุญกุศลนั่นที่เฮาเฮ็ดไป อย่างที่เมื่อผู้ตายที่ตายไปแล้ว ผู้ที่ตายปุ๊บสิ้นใจปั๊บเพิ่นไปเกิดไปจุติทันทีนี่ไม่ออก ไปเกิดไปจุติทันทีเพิ่นบ่ได้มานั่งรอ เขาแก่นำเฮาดิ เพราะว่าบุญกุศลนั้นบุญนั้นที่เราตายไปเมื่อเราตายไปแล้วจิตของเราคิดกับสิ่งใดเราก็ไปจุติเป็นสิ่งนั้น ไปเกิด แต่ห่วงสมบัติก็ไปเกิดสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานคือจังเศรษฐีผู้หนึ่ง เศรษฐีผู้หนึ่ง ห่วงสมบัติ เอาสมบัติใส่ไหไปฝังในคลองน้ำฝังไว้คลองน้ำ ฝังไว้คลองน้ำแล้วพ่อตายไป ตายไปไปเกิดเป็นแข เกิดเป็นแขเฝ้าสมบัติอยู่ในคลองน้ำอยู่ในน้ำนั่นแหละแล้วมาเข้าฝันเมียว่าสมบัติข่อยฝังไว้นี่เด้อไปเข้าฝันเมียมันเกิดเป็นแขอยู่พอเมียก็เลยไปขุดเบิ่ง เห็นเป็นไหเงินไหทองของที่ผัวฝังไว้ ฝังไว้ละบาดนี้ก็เลยมาเฮ็ดบุญกฐิน มาเฮ็ดบุญกฐินพอเฮ็ดบุญกฐินแล้ว เฮ็ดบุญกฐินแล้วก็เอิ้นเอาผัวไป ทอดถวายกฐินนำ ไปทอดถวายกฐินนำพ่อไปถวายกฐินแข่ไปบ่ฮอดขึ้นโน่นขึ้นฟังบ่ได้ย่านผัวเมื่อยก็เลยวาดเป็นรูปแข่ปักน้ำหอกฐินอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ผู้มีความโลภความตนีความตนี จะเกิดเป็นคนความตนีแล้วเฮายังห่วงสมบัติเนี่ยจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าสมบัติ เฝ้าสมบัตินั่นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาของบุญกฐินเรื่องแข่ เรื่องแข่ที่เฮาติดตามหอกฐินนั่น ถ้าเรื่องของการกฐินเรื่องมาแต่ก่อนนั่นอันนี้เป็นบุญแจกเขาได้ไม่ออกบ่บุญกฐินเนาะ มันสิมาพ่วงมาหากัน พ่วงมาหากันกันได้บอกไปแล้วว่าเรื่องของบุญกฐินเดี๋ยวนี้ก็เป็นฤดูของการบุญกฐินบุญกฐินนั่น แต่ก่อนที่มีบุญกฐินนั่นก็ มีพวกมานพ30คน30คนไป พากันไปเที่ยวไปเล่นไปเที่ยว แต่ละคนก็ได้ผู้สาวไป29คน อีกผู้หนึ่งบ่ได้ก็เลยไปจ้างโสเภณีมาอยู่นำ พอลงไปอาบน้ำแล้วตื่นเช้ามาพากันไปอาบน้ำลงอาบน้ำลงอาบน้ำในสระในหนอง ลงอาบน้ำแล้วพ่อขึ้นมา เสื้อผ้าหายหมด เสื้อผ้าหายหมดพ่อเสื้อผ้าหายเลยนำหานางโสเภณีผู้นั้นหาจังใดก็บ่พ้อ เลยย่างหาแล้วมาพ้อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่เงาไม้อยู่ห่มไม้ นั่งอยู่ห่มไม้ก็เลยถามว่าเห็นโสเภณีหอบเสื้อผ้าทุกข่อยมาทางนี้บ่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าจะตามหาผู้อื่นหรือตามหาตัวเองดี ว่าจะให้ตามหาผู้อื่นหรือว่าตามหาตัวเองแล้วมานพถึง30คนก็เลยนั่งลงฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่งฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลย บรรลุธรรมในเรื่องทานศีล เรื่องทานเรื่องศีล เรื่องทานเรื่องศีลเลย บรรลุธรรม ก็เลยขอบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นที่เริ่มต้นของการทำบุญกฐินอันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ออกของบุญกฐิน พอบวชไปแล้วบวชเป็นพระแล้ว บวชเป็นพระแล้วพ่อออกพรรษาจำพรรษาอยู่อีกตั้งไกล ออกพรรษาปุ๊บก็เลยนำเลยสิไปหาพระพุทธเจ้า ย่างไปอีกตั้งหลายโยชน์ พ่อออกแล้วพ่อออกพรรษาแล้วย่างไปหาพระพุทธเจ้า พุทธเจ้านั่นก็อยู่อีกไกลอยู่เมืองไกล อยู่เมืองไกลอีกอยู่ตั้ง6โยชน์6โยชน์โยชน์หนึ่งมีอยู่16กิโล โยชน์หนึ่งมี16กิโลไกลบ่แม่ออกพระเจ้าก็ย่างไปก็ลุยน้ำลุยตมไป พ่อไปฮอดพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าก็เลยถามเรื่องกันแล้ววันนี้ก็เลยตัดเรื่องมาใส่เรื่องการ ผ้ากฐิน เรื่องผ้ากฐินมันนี่อันนี้มันเทศคนละงานเลยไม่ออก งานบุญแจกเขา บุญแจกเขาอันนี้เขาเปรียบเทียบให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังเรื่องบุญกฐินเรื่องบุญกฐินและบัดนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่านางวิสาขามาเห็นพระพุทธเจ้า โอมาเห็นพระสงฆ์ผู้ใดนุ่งเสื้อผ้าบ่งาม ก็เลยอาสาเป็นผู้ ถวายผ้ากฐินแก่พระภิกษุสงฆ์ เป็นอย่างจังเหตุจังสันแต่ก่อนนั้น พระภิกษุสงฆ์ต้องไปหาผ้าห่อศพมาทำเป็น ผ้ากฐินหรือว่าเป็นผ้าจีวรนุ่งห่มหาผ้าขาวตามผ้าห่อศพต่างๆมานุ่งห่ม มาซักมาย้อม มาซักมาย้อมเป็นผ้าใส่ และบัดนี้พระพวกคฤหัสถ์หรือว่าโยม เกิดความเห็นใจเหลือตนพระ ก็เลยอาสา ทำผ้าเอาผ้ามาถวายพระภิกษุสงฆ์สมัยนั้นเพิ่นสิถวายแก่ผ้าขาว ถวายผ้าขาวผืนเดียว ถวายผ้าขาวผืนเดียว ทางวินัยพระเพิ่นก็เลยบอกว่า ผู้ที่สิรับผ้ากฐินนั้น รับผ้ากฐินนั้นต้องตัดเย็บย้อมตัดเย็บย้อมเป็น ตัดเย็บผ้าเป็นย้อมเป็นแล้วบัดนี้เป็นหยังเพิ่นจังบ้านเฮาจังถวายผ้ากฐินให้แล้วก่อนเพลเพราะว่าตอน เฮามาถวายผ้าให้แล้วก่อนเพลนั่นเพราะว่าสมัยนั้นช่วงบ่ายนั้นต้องให้พระมาตัดเย็บย้อมผ้าแล้วก็ทำเป็นผ้าแล้วก็อุปโลก ให้องค์ใดสวดแล้วก็ต้ององค์ใดคล้ององค์ใดพี่ผ้าเก่ากว่าหมู่ก็ต้ององค์นั้นเป็นผู้คล้องผ้าถวายผ้าองค์นั้นอันนี้เป็นว่าบ่ละเอียดไม่ออกว่าเป็นคนละงานก็เลยว่าเปรียบเทียบให้กันฟังอันนั้นเป็นการทำบุญกฐินแล้วบัดนี้มื้อนี้เฮาว่าทำบุญอุทิศการทำบุญอุทิศของเรานั้น การทำบุญอุทิศของเรานั้นมันมาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลเป็นของศาสนาพราหมณ์ไม่ออก เป็นแต่ก่อนศาสนาพุทธเฮาถือศาสนาพราหมณ์เป็นหลัก เทวะพระพุทธเจ้าก็เกิดในตระกูลพราหมณ์เกิดในตระกูลพราหมณ์แต่ก่อนนั้น พระไอศาสนาพราหมณ์เขาเจ้าก็มีฤดูกาลการทำบุญอุทิศคือกันก็มีช่วงที่เดือนเก้าดับไปฮอดเดือน10เพ็ญ เดือนเก้าดับเดือน10เพ็ญนั่นเป็นฤดูกาลของการทำบุญอุทิศ ของก่อนของสมัยนั้นสมัยของพราหมณ์ ของศาสนาพราหมณ์เพิ่นทำบุญแก่เขาถือว่าทำบุญอุทิศห่อเข่าห่อน้ำมีอันใดแสบๆนัวๆก็เอาไปส่งกันอยู่ปราสาทในช่วงนั้นก็ฤดูฝน ฝนก็ลงมาไปออก ผลไม้ก็หลายกับเขาก็หลายกบปลากบปูปลาหน้าน้ำอะไรก็หลายๆก็เลยเอาไปส่งอยู่ปราสาท ไปส่งอยู่ปราสาทนั่นเป็นที่การทำบุญอุทิศแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเราทำอย่างนี้มันเสียเปล่า เฮาเอาไปถิ่มในปราสาทนี่มันเสียเปล่า เสียเปล่าแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าให้เอามาถวายท่านอยู่วัด ถวายท่านอยู่วัดส่วนเฮาสิแบ่งกันเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งแจกพี่แจกน้องส่วนหนึ่งเอาไปถวายพระส่วนหนึ่งเอาไป อย่างว่าที่ว่าข้าเจ้าไปยายเขาสากยายเขาสากยายเขาประดับดินนั่นแหละเป็น3ส่วนในเมื่อครั้งสมัยก่อนนั้น ในบ้านเฮาก็เคยเป็นเนาะไม่ออกแต่ก่อนนั้นไปส่งเขาส่งน้ำที่น้ำหลุมศพนั่นบ่ ส่งเขาส่งน้ำที่น้ำหลุมศพแล้วบัดนี้ แล้วก็ยังเหมือนกับท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีพ่อลูกชายตายแล้วเอาเขาเอาน้ำไปส่งอยู่ปราสาท ให้คนใส่เอาเขาเอาน้ำไปส่งอยู่ปราสาทพ่อไปส่งแล้วเมื่อนั่นฝนตกก็ฤดูเดียวกันน่ะไม่ออกเดือนเก้าดับหอนเดือน10เพ็ญน่ะฝนดีปีนั้นน้ำท่วมไปบ่ได้ก็เลยเอาเขาใส่ให้ใส่บาตร วันนี้เราก็ทำบุญอุทิศมื้อนี้เฮาก็ใส่บาตรให้ญาติให้พระให้พระเจ้าพระสงฆ์หลายๆรูปหลายๆองค์อยู่ มันก็เหมือนกับท่านเศรษฐีให้คนใส่ไปส่งเขาเอาเขาใส่บาตรให้พระ ออกรับบิณฑบาตพระบิณฑบาตพระเพิ่นรับบาตรแล้วมันก็ละให้พรให้พรแล้วท่านเศรษฐีก็เลยฝันในมื้อนั้น ฝันในมื้อนั้นว่าลูกชายมาเข้าฝัน ลูกชายมาเข้าฝันว่า เลยก็เลยเอิ้นคนใส่ไปถามว่าเจ้าเฮ็ด2 ปีที่แล้วเจ้าเอาเขาไปจังไดลูกชายข่อยบ่ได้กินจักเที่ยเพิ่งได้กินมื้อนี้มื้อเดียว คนใส่ก็เลยบอกว่าเอาไปใส่บาตรให้ พระสงฆ์ผู้เพิ่นออกไปรับบิณฑบาตแล้วเพิ่นก็เลยให้พร ท่านเศรษฐีลูกชายก็เลยมาเข้าฝันท่านเศรษฐี เข้าฝันท่านเศรษฐี เศรษฐีก็เลย ไอ้คนใส่ก็เลยเว้าให้ท่านเศรษฐีฟังว่าฟัง ท่านเศรษฐีก็เลยเข้าใจว่าบุญที่เฮาเฮ็ดไป 2-3 ปีนั่นที่เฮาเข้าไปส่งในป่าช้านั่นเป็นการเสียเปล่าเป็นการเสียเปล่าต้องเอาไปถวายพระเท่านั้นจังสิได้ลูกชายเฮาจังสิได้กิน ก็เลยเฮ็ดจังซั่นแล้วบ้านท่านเศรษฐีก็เลยไปวัดสู่มื้อสู่มื้อไปวัดไปถวายท่านท่านให้ลูกท่านเศรษฐีลูกท่านเศรษฐีก็เลย มีความอุดมสมบูรณ์ อันนี้เป็นเว้าให้แม่ออกฟังนั่นเป็นอานิสงส์ของการทำบุญแจกข้าว การทำบุญแจกข้าวที่เฮาเฮ็ดในมื้อนี้ ที่เฮาเฮ็ดในมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดจังได๋ล่ะแม่ออก เฮาเฮ็ดบุญหา มื้อนี้เฮาเฮ็ดบุญหาแม่คุณแม่กองไชยเสนาเฮาบ่ได้ทำบุญให้เด้ทำบุญให้ก็ต้องให้แต่ตอนเพิ่นบ่ทันตายใส่มือให้ อันนั้นเป็นการทำบุญให้ซื้อเสื้อผ้าซื้อกับข้าวอาหารแซ่บๆมาให้เราใส่มือให้เราให้เรากินมื้อนี้เฮาเฮ็ดมื้อนี้เราบ่ฮู้ว่าเราไปอยู่ไสเฮาก็เลยได้ทำบุญหาทำบุญอุทิศหาคุณแม่กองไชยเสนา ผู้เป็นแม่ อย่างเช่นที่อาตมาขึ้นสุภาษิตที่ว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวที ความนิมิตหมายที่ดีของความกตัญญูความกตัญญูของบุตรธิดาเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็สุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ นำสุขมาให้อันนี้เป็นความเป็นการที่บุตรหลานของเราในวันนี้หลายๆคนมีบุตรมีหลานมีญาติพี่น้องเฮาได้มาทำบุญเพื่อความเขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทีก่อต่อคุณแม่กองไชยเสนาผู้วายชนในวันนี้ และเราก็หวังว่าบุญกุศลนั้นจะถึงคุณแม่กองไชยเสนาผู้เป็น มารดาผู้วายชน ตอนนี้อาตมาก็มาบางที่ก็มาคิดพ้อตอนความหลังเก่าๆที่เคยมาวัดบ้านเราแต่ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะอาตมาเคยมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่อยู่แต่ก่อนแต่น้อยแต่สมัยพวกไอ้สารไอ้นอคนเป็นเบ้านี่อาตมายังเป็นเด็กน้อยซ้ำผู้นางอยู่นี่เลยอาตมาเด็กน้อยพอรอน้อยๆตั้งแต่มีต้นบักเกียอยู่ข้างวัดพุ่นแต่สมัยพุ่น ตั้งแต่มีกองทุนอยู่นี่ เคยมาเล่นอยู่วัดแต่ตอนเป็นเด็กน้อยพุ่นละ เคยมาเล่นอยู่ อาตมาก็เคยมาแล้วบัดนี้ เราก็ได้มาทำบุญ เราก็หวังว่าบุญกุศลนั้นจะถึงคุณแม่กองไชยเสนา ความละเอียดของความที่เราทำบุญนั้น อาตมาสรุปแล้ว นี่คือความกตัญญูกตเวทีแม่ออก ได้ทำบุญทำกุศลทำบุญให้คุณแม่กองแล้วถึงเล่าสิบ่ได้รับเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาดีแล้วได้ทำบุญให้เล่า ได้ทำบุญให้เล่าตั้งจิตตั้งใจทำบุญให้เล่าแล้วสิได้รับหรือบ่ได้รับนั้นเล่ากับเฮากับบ่ฮู้เพราะว่าอะไรถึงว่าอาตมาถึงว่าวางซั่นอาตมาก็บ่การันตีดีว่าแม่กองสิรับส่วนบุญเพราะบุญกุศลนั้น การที่เราทำบุญทำกุศลนั้นเราทำเอาตั้งแต่ เฮายังบ่ทันตายไม่ออกให้เฮาทำบุญทำกุศลให้ทำบุญเอาแต่เฮาบ่ทันตายเฮาจะไปรอเอาน้ำลูกน้ำหลานพ่อไปวัดไปว่าได้เฮาก็ไปเฮาทานหยังเฮาเฮ็ดหยังได้เฮาก็ไปเฮ็ดซอยหมู่ซอยพวกเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแม้แต่กางเต็นท์ยกโต๊ะยกเตียงหมู่นี้ก็เป็นการทำบุญเบิดแม่ออกอันนี้ก็เป็นการทำบุญคือกันแม้แต่บอกข่าวคนว่าทำบุญทำทานหรือว่าพระออกบิณฑบาตเนี่ยเฮาเอิ้นบอกว่าเพิ่นมาบิณฑบาตแล้วเด้ออันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกันเป็นบุญเป็นกุศลคือกันเฮาอย่าไปล่อเอาน้ำลูกน้ำหลานบางที่เฮาตายลงไปแล้วเฮาเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้าบุญกุศลที่ลูกทำนั้นก็เราทำอุทิศไปให้เรานั้นเราก็ไม่ได้รับ เป็นอย่างจังว่าบ่ได้รับเฮาก็มีอาหารของเฮาแล้วคือส่วนบุญที่เฮาทำไปนั่นล่ะ ดูส่วนบุญที่เฮาทำไปนั่นก็เป็นส่วนบุญที่เราทำไปถ้าเราไปทุคติไปเกิดในที่ทุคติหรือว่าไปตกนรกไปตกนรกหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายพวกนี้นั้นก็เป็นกรรมของเราเราก็เสวยผลกรรมหรือว่าเราก็รับผลกรรมของเราไป ของเราไปบุญที่เราไปนั้นไปบ่ฮอดนี่ไม่ออกไปฮอดกับผู้พระซ่านี่เพื่อว่าเพิ่นตั้งใจเสวยผลกรรมของเพิ่นเพิ่นมีกรรมของเพิ่นอยู่อย่างเช่น เปรต มีเปรตลูกชาย ลูกเศรษฐี4คนเนาะไม่ออก ลูกเศรษฐี4คน ไปเที่ยวไปหยังก็ว่ามีตั้งความดีมีพ่อลูกพ่อเมียผู้ใดงามๆกับปั๊มคมขืนมีเขามีผัวกับขาผัวเขาสิมีเปรตอยู่4โอ้มีลูกชายเศรษฐีอยู่4คนก็เลยตั้งใจ ทำความบ่ดีมาก ตั้งแล้วก็เลยตายไปตกนรก ตกนรกตกนรก <coughs> ตกหม้อนรก พอตกหม้อนรกไปแล้ว จนกว่าสิหม้อนรกหม้อกับหม้อใหญ่เนาะอันนี้เว้าให้ฟังบ่เคยไปดอกเว้าให้ฟังซื่อ หม้อใหญ่พอตกปอมลงไปแล้วชื่อว่ามันสิชื่อว่าคนถือน้ำเดือดๆชื่อว่าสิลอยขึ้นมาได้ ลอยขึ้นมาตั้ง10 ปีจึงลอยขึ้นมาเหนือกระทะได้ เหนือขึ้นมากระทะแล้วตัวหนึ่งบอกว่าทุพ่อว่าทุเพิ่นว่าสิบอกว่าแม่ออกเอ้ยบอกพี่น้องบ้านเฮาเด้อให้ทำบุญทำทานอย่าสไป ทำบาปทำกรรมหลายตัวที่หนึ่งทุตัวที่สองกับโป้ขึ้นมาอีกสะ มันจะเป็นคาถาหัวใจผีเปรตที่ไม่ออกไม่เย็นจำเอาเด้อ ทุสะนะโสผีเปรตเขาเจ้าสิว่าสิโผล่ขึ้นมาแต่ละตัวสี่ตัวนั้นโผล่ขึ้นมาทุสะนะโสมีความหมายอยู่ว่า ผู้หนึ่งบอกว่าให้ทำคุณงามความดีอย่าทำบาปทำกรรมอีกผู้หนึ่งก็บอกว่าข่อยบ่เคยทำบุญทำกุศลนำเขาจักเทียก็ตกนรก เพิ่นว่าสิส่งข่าวเนี่ยฝากความหมายความว่าเพิ่นฝากความกับ พระมาลัย พระมาลัยเพิ่นลงไปเยี่ยมนรก คันเว้าไปแล้วมันบ่จบการนี้แบบความคิดมันไหลวุ่นวุ่นวุ่นมาดิ อันนี้ได้22นาทีแล้ว
ด้วยระบบ
ลืมฮอดพิจารณากับเขาเหยียบพ่อหลวงพ่อจ้อยบ่ได้ฉันเขา เอาบัดนี้อาตมาภาพก็พรรณนาสาธยายพระสัทธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขออวยพรญาติโยมผู้มาช่วยกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่กองไชยเสนาผู้วายชนในวันนี้อาตมาขออวยพรญาติโยมผู้ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลเจริญผลด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธรรมสารทุกท่านทุกคนเทินเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ได้
อาหังพุทธันจะธัมมันจะสารนังกโต
23 นาที
อุปาทกตังเอเตติงภิกขุสังฆสาสัมมุขาเอตังเมสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณะธัมมะพัจจุขาสมุจเย ยะถาพลังจะเลยยาหังสัมมาสัมพุทธศาสนังทุกขานิสรณเสวะภาคีอัตตังอนาคเต มาจะภาพ มาสิภาพถวายปาสาทเคิง
เข้ามาเข้ามา
มาเอาก็ได้มาพระอาจารย์ก็ได้ที่ต้องเห็นใหญ่นั่น เอาเห็นใหญ่นั่นเอา
นั่งอยู่แถวนี้ละเอาได้ดึง
นี่แถวนี้ มาใกล้ๆนี่ก็ได้มา มา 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 มา
มานี่ก็ได้
เอาพุ่งออกไปครับ
ก็มานี่ก่อน
ไป
เอาใจมาไปเจมันเอาก่อไฟมา เด้ให้น้องให้นุ่งลูกหลานได้บุญไปถือไปผู้สุดท้ายเอาใส่จานไว้ เอามาเท่านี้คนก็ว่าไปหยังดอกตัวแทนเขามาหรอเอาก็ไปถือไปผู้สุดท้ายบุญ ซึ่งไปเยอะมันตกดินเด้อ
ได้แล้วยัง
เอา